วันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวชม ที่ น้ำผุดปากช่องค่ะ ตำบลหมูสี อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมานะคะ น้ำผุดปากช่องหรือน้ำพุธรรมชาติบ้านท่าช้างค่ะ เป็นตาน้ำที่มีน้ำผุดออกมาตลอดทั้งปีนะคะ โดยธรรมชาติน้ำผุดขึ้น มาจะเป็นน้ำฝนที่ตกอยู่ในใต้ดินนะคะ และก่อนที่จะผุดขึ้นมาจากผิวดิน ก็ได้กรองจากก้อนหินที่มีแคลเซียมคาร์บอเนตสูงค่ะ เลยทำให้มีน้ำ เลยทำให้น้ำมีความสดใสและมีสีออกเป็นฟ้าเขียว เลยคล้ายกับสระมรกตนั่นเองค่ะ ซึ่งน้ำผุดของที่นี่จะมีบ่อหรือขั้นลดหลั่นกันไปเป็นบ่อๆ ลงมาประมาณสี่บ่อ และมีฝายกั้นน้ำเพื่อให้เป็นน้ำตกที่สามารถลงเล่นน้ำได้ค่ะ แต่เฉพาะบริเวณที่เป็นตาน้ำจะไม่อนุญาตให้ลงเล่นนะคะ การเดินทางเข้าไปใน ที่น้ำผุดนี้ก็ไม่ยากลำบากเลยค่ะ เพราะจะมีถนนทางเดินเล็กๆ มีสะพานข้ามต่างๆ ส่วนบรรยากาศรอบบ่อน้ำก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้ ดูร่มรื่นมากๆเลยค่ะ น้ำนี่ดูเป็นสีเขียวมรกตเลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ดูร่มรื่นร่มเย็น ลมเย็นสบายค่ะ เรามาช่วงหน้าหนาวนะคะ โอ้อากาศเย็นหนาวมากๆค่ะ แต่ก็ยังมีคนลงเล่นน้ำนะคะ เป็นน้ำผุดที่สวยงามมากๆค่ะ เรามาเที่ยวช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ คนเยอะมากๆเลยค่ะ เปิดบริการทุกวันนะคะ เปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งจนถึงสี่โมงครึ่งค่ะ ชมบรรยากาศบริเวณรอบๆนะคะ คนเยอะมากๆเลยค่ะ ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ มีทั้งคนไทยคนต่างชาติมาเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เข้าชมฟรีนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ ไม่เสียค่าบริการนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับ M สาวเหนือพาเที่ยว ขอบคุณที่เข้ามารับชมและเข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ